สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ข้าวฟ่างมังกรน้อยพามาดูแปลงนาของป้าไม้นะครับ อยู่ที่คลอง7นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับข้าวของป้าไม้นะครับกข57นะครับ พันธุ์นี้ก็อายุเก็บเกี่ยวครับประมาณ107 วันถึง110 วันนะครับ ถ้าเป็นนาหว่านตมก็117ถึง120 วันนะครับ ความสูงของ ต้นก็115 เซนถึง120 เซนนะครับ ตัวนี้ก็ข้าวพันธุ์นี้ก็ ใบธงนะครับ ยาวนะครับ แล้วก็ มีความแข็งแรงนะครับลำต้นนะครับ รวงแน่นนะครับ ก็จะโชว์รวงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับ ปลูกได้ทั้งฤดูนาปีและนาปังนะครับกข57นะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ น้ำหนักดีนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ แปลงนี้ทั้งหมด12 ไร่นะครับ รอบที่แล้วถ่ายยังไม่ออกนะครับ ให้พี่น้องดูว่าข้าวแน่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ข้าวออกรวงหมดแล้วครับ กำลังจะ ก้มรวงนะครับ แปลงนี้ก็ป้าไม้ได้ใช้เรดลาวานะครับ หว่านนะครับ2 รอบนะครับ แล้วก็ใช้ฮอร์โมนกิ่งทองนะครับนาโนเอนไซม์นะครับ ฉีดพ่นไปทั้งหมด3 หนนะครับ เหลืออีก1 หนนะครับ ก็รอเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ดูครับพี่น้องครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับ นี่ ถึงนู่นเลยนะครับ พันธุ์นี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่นะครับ สู้อากาศเย็นอากาศหนาวได้นะครับ ทำได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับกข57นะครับ รวงยาวนะครับ เมล็ดเต่งเมล็ดใสนะครับ เทียบกันระหว่าง2แปลงนะครับ นี่ใช้เคมีนะครับ ดูนะครับ ข้าวเป็นเชื้อรา เป็นโรคนะครับ นี่นะครับ เป็นเชื้อราใบ กรอบใบแห้งนะครับ เต็มเลยนะครับ นาติดกันนะครับ แต่ของป้าไม้นะครับ ไม่เป็นนะครับ นี่ครับยังแข็งแรงนะครับ <coughs> ดูต้นนะครับ นี่เป็นไงครับ เป็นสปริงเลยครับ ดูครับเห็นแต่รวงเลยครับพี่น้องครับ ดูครับเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสองแปลงนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับ รอบหน้านะครับป้าไม้จัดเต็มสูตรนะครับ จะใช้ ตัวเทนเดอร์หมักด้วยนะครับ รอบนี้ใช้เรดลาวาแล้วก็กิ่งทองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ติดตามผลงานนะครับกิ่งทองใบหยกนะครับ แปลงนาป้าไม้นะครับ แปลงนี้ผลผลิต เวลาเก็บเกี่ยวจะได้เท่าไหร่นะครับ ให้พี่น้องกด ติดตามช่องข้าวฟ่างมังกรน้อยไว้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ